ระวังนะ ระวังง่อยนะ ระวังจะง่อยลงนะ
อุ้ย
อุ้ย
อะไรพ่อเนี่ย เห็นไหม ไม่ถึงเลย
เดี๋ยวมันขึ้นไปอีก เดี๋ยวมันจะขึ้นไป
ปลาแย่งหมดเลย
เดี๋ยวมันจะก้าวขึ้นไปอย่างนั้น มันก็จะขึ้นไปข้างบน
เอาของเหรอ ผู้ฟ้องเหรอ ผู้ฟ้อง ฟ้อง เดี๋ยวผู้ฟ้องนะ เดี๋ยวไปแจ้งเขา
โอ้ ตัวใหญ่มากดู อันนี้เป็นวัดป่าคอวัง
ว่าทำไมหนูแย่งหมดเลยอ่ะ โอ้ย ไปหาตัวนั้นหมดเลย
โอ้ ดูตัวนี้ตัวใหญ่มากนี่นะ มาแล้วนี่
ขนมปังสีขาว โอ้โห แย่งกันเข้าไปอ่ะ โอ้ยเนาะ ขึ้นหลังกันเข้าไปนะ โอ้ ขึ้นหลังไป เออเนาะ ดูดิ
เดี๋ยวมันก็ขึ้นไป
เหนื่อยกันเนาะ
เอาอีกไหมขนมปัง เอาขนมปังอีกไหม
พอแล้ว
หรือว่าไป ขึ้นไปทำบุญข้างบน ขึ้นไปทำบุญกันข้างบน ไปทำสังฆทานกันข้างบน
แม่ขออีก
ขอไปสักห้าตัว